ตาเอ ตาเอ ขี้ดื้อเหรอนี่ฮะ เป็นคนขี้ดื้อครับ บ่นอะไร บ่นอะไรครับ อยากนอนแล้ว นอนนอนนอน อะไรลูก เออ นอนไงครับ นอนเร็วเร็วเร็ว หาวแล้วครับ